ค่ะวันนี้นะคะพี่เบนก็มีเรื่องเล่าในการทำงานของพี่เบนมาเป็นเคสประทับใจ เป็นเคสที่เราได้ดูแลลูกค้าเป็นเคสที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจเราค่ะ เป็นเคสแรกที่พี่เบนจ่ายค่าสินไหมค่ะมรณกรรมค่ะ ค่ะน้องคนนี้นะคะอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีค่ะ ทำงานนะคะเป็นรปภ.ค่ะของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ เขาทำงานแล้วเขาก็รู้ว่าเบนนะขายประกันเขาก็เลยมาสอบถามว่าเขาจะซื้อประกันเบี้ยเท่าไหร่ ก็เบนก็บอกเบี้ยประกันน้องไปค่ะแล้วน้องก็บอกว่าโอเคถ้างั้นน่ะผมจะมาซื้อ เดือนหน้านะพี่ เราก็เลยถามไปว่าทำไมน้องถึงต้องซื้อเดือนหน้าล่ะคะซื้อเดือนนี้ไม่ได้ล่ะคะน้องก็ตอบเราว่าพอดีว่าเขาอ่ะ จะไปออกรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอ่ะนั่งมาทำงานกับเพื่อนนะคะดังนั้นเขาก็เลยจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์เบนก็เลยถามน้องไปว่าแล้วถ้าจะนั่งรถกับเพื่อนต่อไปอีกสักเดือนได้ไหมก็เอาเงินที่มีอ่ะซื้อประกันเดือนนี้ก่อนแล้วเดือนหน้าค่อยไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ดีไหมคะ น้องก็โอเคตกลงถ้างั้นก็ซื้อประกันก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดือนหน้าไปออกรถ อ่า น้องก็ทำตามนั้นจริงๆค่ะเขาก็ซื้อ ประกันชีวิตแล้วก็เดือนถัดมาก็ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ค่ะแต่ใครจะรู้คะว่าเดือนถัดไปจากนั้นหลังจากที่ได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วน้องก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้กลับบ้านค่ะบ้านอยู่แถวสแกล่านะคะขับรถไปค่ะปรากฏ เจออุบัติเหตุค่ะ ก็ไปชนท้ายรถนะคะซึ่งรถสมัยนั้นนะคะเราเรียกว่ารถเซฟิโลใช่ไหมคะเขาถอยเลี้ยวเข้าไปในซอยค่ะแล้วเลี้ยวไม่พ้นซอยก็เลยแบบถอยรถกลับออกมาค่ะก็ชนอัดกับปีกับน้องพอดีเลยนะคะน้องเสียชีวิตทันทีค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องเศร้ามากเลยนะคะน้องเสียชีวิตจากรถคันที่น้องอยากจะใช้ค่ะ แต่โชคดีตรงที่น้องก็ยังทันได้ทำประกันไว้มอบผลประโยชน์ให้กับคนที่รักก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ได้รับผลประโยชน์สินไหมนี้ไปค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การทำประกันชีวิตนะคะจำเป็นเร่งด่วนและที่สำคัญก็คือเราไม่รู้เลยค่ะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บป่วยร้ายแรงกระทันหันหรือเป็นการจากไปอย่างเฉียบพลันจากอุบัติเหตุค่ะดังนั้นนะคะตัวแทนประกันชีวิตอย่างเบนนะคะก็อยากจะแนะนำและบอกต่อกับลูกค้าทุกๆคนเสมอและอยากจะบอกน้องๆที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะพยายามที่จะคุยกับลูกค้าให้เข้าใจเกี่ยวกับความจำเป็นและความสำคัญของการทำประกันชีวิตค่ะ แล้วพี่เบนจะมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอีกนะคะ